เก็บไปซื้อต่อ ค่อยไปให้ 500
นำเสนอเมนูห่อหมกทะเลหม้อดินนะครับ พริกแกงเผ็ดนะครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วก็คั่วให้หอมนิดหน่อยครับ จากนั้นก็ใส่กะทิ กะทิประมาณ 250 กรัมนะครับ ตัวนี้แช่ตู้เย็นนะครับ กะทิก็เลยแข็ง
ไมโครเวฟข้าง
ชูรส 1 ช้อนชาครับ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ ทะเลที่เราไปทอดไว้นะครับ ก็จะมีกุ้ง มีหมึก มีหอย กระชาย แล้วก็ใบมะกรูด ไข่ไก่สองฟองนะครับ ใบโหระพาครับ เปลี่ยนมาใส่หม้อดินนะครับ จากนั้นก็แต่งหน้าครับ ใส่กะทิข้น ใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้าแดงซอย ปิดฝาไว้ให้น้ำแห้งก่อนนะครับ จากนั้นก็จะเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้ว ห่อหมกทะเลหม้อดิน